ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Champion Simulator นะครับเราจะมาสรุปอัปเดตฮาโลวีนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยพี่พยายามรอให้ patch มันนิ่งๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะนิ่งแล้วเอาจริงมันจะเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็น สี่จุดศูนย์จุดสาม อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยไป re-serv ทีหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู patch อัปเดตของฮาโลวีนก่อนนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับ ตามนี้เลยแปลภาษาก็ได้นะครับ ใครแบบขี้เกียจฟังพี่นะครับ พี่แค่มาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยนะครับ มีสอง quest ใหม่ในโลกใหม่ เอ้ยไม่ใช่โลกใหม่ โลกนี้นะครับ ก็คือด่านแรกเลยแชมเปี้ยนอะไรสักอย่างนะครับ Champion City ตัวนี้เนาะ ให้เรามารับ quest ของลุคตัวนี้นะครับ ลุคตัวนี้เนี่ยจะให้เราลง raid ทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบนะครับ ใช่ครับ หนึ่งร้อย รอบ แล้วก็เป็น quest ของ Crimson Rose ตัวนี้นะครับ ที่ได้ให้เราหาเป็นฟักทอง เดี๋ยวเราพากันหาด้วยนะครับ แต่ว่าท้ายคลิปนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่าน patch note ก่อนเนาะแล้วก็ต้องมีอะไรอธิบายในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า patch มันเยอะในระดับหนึ่งนะ อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็มี raid ใหม่เข้ามานะครับ เป็น raid แดนออฟแอนหรือ raid ของด่านท้ายนั่นเอง นี่ อันนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่ะ แล้วก็ Black Hole นะครับ จะถูกนำออกในอัปเดตหน้า ก็คือเจ้าเอา Black Hole จะรีตู้นะครับ น่าจะเป็นตัวอื่นแล้ว แล้วก็มันจะไม่กลับมาอีกเลยนะสำหรับตัวที่เป็นของ Black Hole นั่นเองนะครับ นี่เลยประมาณนี้ต่อมานะครับ เป็นระบบใหม่นะครับของฮาโลวีนเนาะ เป็น Ghostly นะครับ Ghostly World ตัวนี้จะมาทุกๆ สอง ชั่วโมง แล้วก็อยู่ทั้งหมด สามสิบ นาทีนั่นเอง อ่ะ มอนในด่านที่เกิดของ Ghostly World เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ก็คือเลือดเยอะขึ้นนั่นแหละ จากที่ไปลองดูในด่านของ Pirate Town เลือดบอสอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บี เลยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับหนึ่งแล้วก็ตีพวกมันเราจะได้เป็น candy นะครับ ถ้าใครอยากได้ candy เยอะก็เปลี่ยนเป็นทีมเงินนะครับ ใช้ boost เงิน boost damage ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ก่อน warp ลืมดูนะครับ มันจะมีคำว่า Spooky Portal ตัวนี้อยู่นะครับ นี่ก็กด warp มาเลย มันก็จะเป็นมา มันมาในเมืองแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีมอนเกิด ก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะครับ เราจะได้ pumpkin แบบนี้นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เป็น part รวยนะครับ ไม่ใช่ part drop เนาะในการฟาร์มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใส่ทีมรวยๆมานะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่หมวกกับใส่โจรอันไหนจะรวยกว่ากัน น่าจะใส่โจร เอ้ย น่าจะใส่หมวกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูสักครู่หนึ่งนะครับ จะอยู่ น่าจะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่ชัวร์จริงนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เท่ากันนะครับ หมวกกับโจรเหมือนจะเท่ากันนะสำหรับการคูณเงินนะครับ น่าจะนะ อันนี้ก็ทำให้คนมี game pass รวยน่าจะมีผลมากขึ้น แล้วก็คนที่มีเป็นเรื่องของ Game pass เงินคูณสองนะครับ ก็น่าจะได้เปรียบมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวพี่มองว่าใส่ damage สองตัวน่าจะเร็วกว่านะครับ ตรงนี้อ่ะลองใส่สองตัวแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค นี่นะครับฟาร์มเราก็จะได้เป็น pumpkin มาแบบนี้นะครับ ใครอยากได้เยอะก็กดคูณเงินไปเลยนะอ่ะตรงนี้ก็น่าจะได้เงินเยอะด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่เงินเยอะ ได้เหรียญ candy เยอะนะครับ นี่เห็นไหมโอเคอ่ะนี่นะครับก็จะบอกนะครับว่า candy เนี่ย drop จากไหนบ้างก็คือของฮาโลวีนเนาะอ่ะไอพวกของ candy เนี่ยจะสามารถอ่ะเอามาสุ่มตู้ตู้ pumpkin orb ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่เลยประมาณนี้โค้ดคอมเมนต์นะครับโค้ดอยู่ในคอมเมนต์นะครับเออไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมพี่ไม่แจกโค้ดโค้ดอยู่ในคอมเมนต์เลยนะ <laughs> นี่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในด้านของตู้ของเจ้า Pumpkin Orb นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้เลยก็จะเป็น skin นะครับเป็นตัวละครนะครับแล้วก็เป็นตัวระดับ cosmic ทั้ง skin cosmic แล้วก็ตัวละคร cosmic เลยนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเหมือนดีโอเลยก็คือเป็นตัวที่ก๊อป damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอื้ออำนวยต่อพวกเหล่าโปรอีกแล้วนะครับบินตีฟาร์ม raid กันเพลินเลยทั้งคืนนะครับ <laughs> โอเคเนาะก็ช่างมันนะอย่าไปพูดถึงมันเลยเดี๋ยวจะขี้เกียจเล่นกันเปล่าๆนะครับนี่เลยประมาณนี้อ่ะส่วนของอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นของ Event อย่างที่บอกเป็น Pumpkin Orb ส่วนมาก key หลักในอัปเดตนี้จะเป็น raid ของ Land of Ant กับ Halloween Event นั่นเองนะครับ แล้วก็มี buff ปรับ small change มานิดหน่อยนะครับ ก็คือ buff Champion Scaling Champion บางตัวนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าปรับอะไรมาตรงนี้ แล้วก็ทำให้ ดี พี เอส มันเหมือนคงที่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคือของตัวไหนนะครับ ตรงนี้อธิบายเพิ่มได้เผื่อใครรู้นะครับ แล้วก็เพิ่ม sound ตอน Summon Cosmic แล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาก็แก้เป็น score raid นะครับตรงนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ score raid สิก็คือเป็นการเลื่อนดูชื่อใน raid นั่นเองนะครับตรงนี้พี่จะไปอ่านเป็น fix scoring on raid obby player list แล้วอ่ะพวกเราจะงงกันนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเป็น setting disable controller นะครับ ตรงนี้น่าจะเฉพาะของคอมเนาะตรงนี้นะครับอันนี้อ่ะส่วนแผ่นย่อยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แก้เรื่อง orb ตรงนี้ก็ไม่น่าเจอกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ช่างมันข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ พวกแก้ bug ตรงนี้ แล้วก็มันจะมี bug หนึ่งที่น่าจะถูกแก้ในเซิร์ฟใหม่แล้วก็คือ bug ตัวก๊อป damage นะครับอ่ะตอนแรกเนี่ยมันจะก๊อป damage คูณสองของที่มันทำได้นะครับงงไหมเอ่ยก็คือสมมุติตัวก๊อปเจ้าตัวนี้นะครับเห็นไหมก๊อป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่โกโจพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก๊อป สองร้อยสาม เอ็ม เลยจากร้อยจาก ร้อย เอ็ม นะครับตัวนี้พี่ก็งงกันว่ามันก๊อปกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่เนาะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูจุด pumpkin กันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนโค้ดในคอมเมนต์นะครับอ่ะโค้ดในคอมเมนต์น่าอย่าลืมนะครับอ่ะ pumpkin ลูกแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ผู้รู้นำทางมานะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือนี่เลยอ่ะ pumpkin มันจะเป็นตาสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่ลูกแรกได้ candy นะครับได้ candy จากการเก็บ pumpkin เนาะตรงนี้นะครับ ลูกที่สองอยู่ข้างหลังนี้โอเคนี่นะครับนี่จุ๊บอ่ะเราให้ผู้รู้นำทางมาเลยนะครับ ฮะ อันนี้พี่ไม่รู้ทางเพราะว่าพี่เพิ่งมาเล่นนะครับนี่ข้างบนก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ อันนี้ลูกที่สามนะครับพี่นับเป็นลูกที่สามเลยเนาะ ปุ๊บได้น้ำยาบูทด้วยนะครับส่วนไอ้ลง rate ร้อยเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ถ้ายังไงพี่จะมาคอมเมนต์เพิ่มหลังจากที่พี่ทำเสร็จแล้วกันนะครับ อยู่ในอีกที่หนึ่งอันนี้ลูกที่สี่หรือเปล่านะครับน่าจะลูกที่สี่แล้วนะ อ่ะโอเคอยู่ข้างหลัง leaderboard หอคอยตรงนี้นะครับ เอ๊ะเหมือนจะไม่ใช่ตาสีเขียวหรือว่าที่ตาบอดสีไปเนี่ย แล้วก็อยู่ข้างบนตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับโอ้ยขึ้นยากแบบนึงเหมือนกันนะถ้าไม่มี jetpack นะครับ โอเคนี่ก็น่าจะครบแล้วห้าลูกนะครับประมาณนี้สำหรับ pumpkin ส่วนรางวัลที่ได้ก็จะเป็น candy นะครับแล้วก็น้ำยา boost อะไรพวกนี้เนาะ นี่แล้วก็จะได้เป็น candy อีกหนึ่งแสนนั่นเองโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ quest ของ r i a s g a b e r y นะครับตรงนี้ แล้วก็ขอแก้นิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ในอัปเดต อัปเดตเก่านะครับไม่ใช่อัปเดตใหม่สิก็อัปเดตใหม่เลยแหละแต่ว่ามันเป็น patch ที่ถูกแก้แล้วเนาะตอนนี้เนี่ย skin ของฮาโลวีนจะ drop จาก raid ด้วยแต่ตอนนี้แก้ทำให้ไม่ drop แล้วนั่นเองนะครับในประมาณนี้เพราะฉะนั้น skin ฮาโลวีนจะหาได้จากนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัว mythic เป็น r i a s g a m e r y ที่ก๊อป damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี skin mythic ก็จะเป็นเจ้า พี่ลืมชื่อเฉยเลยที่เป็นหูแมวนะครับก็ใครดู spoil ช่องพี่ฟิวก็น่าจะรู้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามมันก็ดีนะครับก็สำหรับแบบนี้ส่วนตัวพี่มองว่าอัปเดตมาดีนะครับหนึ่งถือว่าตอบโจทย์หลายคนมากขึ้นนะครับส่วน raid ก็ใครที่จะลงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแบกมากขึ้นแล้วกันนะครับของที่พี่แนะนำให้เก็บไว้ก็คือตัวระดับ Legend ที่ก๊อป damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพราะว่าเผื่อใครได้ฟลุกเป็นกอลลี่ cosmic แบบนี้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ทำ cosmic full team ก็ตัวพวกนี้ก็ตอบโจทย์พวกเราดีนะครับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับโอเคก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็พี่รับฟาร์มแล้วนะครับใครดูถึงท้ายคลิปก็พี่รับฟาร์มแล้วเนาะโอเคนะครับใครไม่ใช่รับฟาร์มสิรับ เอ เอฟ เค นะครับเรียกว่ารับ เอ เอฟ เค แล้วกันเพราะว่าพี่รับแค่ เอ เอฟ เค เปิดไข่เท่านั้นไม่ได้รับลง raid นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ patch ใหม่นะครับพี่พี่อยากจะจบคลิปแล้วแต่ว่าขอพูดนิดนึง patch ใหม่หา scrap โคตรง่ายนะครับหา scrap ง่ายมากเนาะอ่ะก็ใครที่อยากฟาร์มนะครับแบบเอ้ยโอ้โหพอจะหาช่วงฟาร์มได้แบบคุ้มๆ patch นี้คุ้มมากนะครับรีบๆฟาร์มกันจนจนก่อนที่มันจะโดน nerf นั่นเองนะครับอ่ะโอเคส่วนนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดใจมันก็ดีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ